คำเดียว เลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยก็อยู่ที่เสาชิงช้าค่ะที่เสาชิงช้าเนี่ยมีแบบร้านอาหารของกินเยอะมากวันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนไปตะลุยกินไปกันเลยดีกว่าไป สั่งมาแล้วนี่ เป็นกะเพราหมูกรอบไข่ข้นค่ะ น่ากินมาก หอมอะ หอมกะเพราอะ หอม ไม่คาว กะเพรารสสามรสเลยอะ เขามีความเผ็ดสามระดับนะ1 2 3คือสั่งมา2ตรงกลาง ค่ะ ที่นี่เขาก็มีหลายอย่างนะคะไม่ใช่แบบ เป็นแค่กะเพราอย่างเดียวนะ มีกะเพราทูน่า มีเป็นอูด้งกะเพราก็มี เราเนี่ย บะย่างซีอิ๊ว อันนู้นก็เป็น พาสต้ากะเพรากุ้ง เป็นเส้นก็มีเป็นข้าวก็มี นี่เมนูหลายอย่าง ราคาคือดีอะแล้วก็ได้เยอะด้วย นี่มีเมนูสะมังสวิรัติด้วย นี่ข้าวเทริยากิข้าวปลาแซลมอนเป็ดย่างไข่ข้น นี่เป็น เป็ดก่อน ไม่คาว นี่ ไข่ข้น ได้เยอะเลยนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เรากินหมดแล้วนะคะ ก็ร้านนี้ชื่อว่าร้านรสชาติกะเพราสังเกตง่ายๆคือจะอยู่ใกล้ศาลเจ้าพ่อเสือ แล้วก็จะอยู่ใกล้กับป่าอเมซอน ร้านนี้จะเปิดตั้งแต่10 โมงถึง4 ทุ่มถ้าใครมาแถวเสาชิงช้าก็แวะมาได้นะคะอร่อยมากแล้วก็แบบกะเพราเขามีหลายอย่างไม่ใช่มีแค่กะเพราอย่างเดียวอะ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยดีกว่า ต่อไปนะคะเราจะไปร้านที่2เป็นร้านกุ้ยช่าย ชอบกินมาก โดยเฉพาะแบบกุ้ยช่ายอันนี้มันเป็นแบบกุ้ยช่ายแป้งบางด้วยแป้งไม่หนา มันเลิศ ไปเลยจ้ะเดินไปเนี่ยใกล้ๆตรงนี้เอง
แถวเนี้ยคือของกินเยอะมากอะตามละแวกเนี้ยคือจะมีแต่ร้านอาหารเต็มไปหมดร้านคาเฟ่ก็มีนะ
สวัสดีค่ะ เอา อันนี้ขายยังไงอะคะ ขายยังไง กล่องละเท่าไหร่คะ เอาไส้ผักอะค่ะกล่องหนึ่ง ที่เนี่ยเขาจะมีประมาณ5ไส้นะ จะมีแบบไส้เผือกไส้มันแก้วอีกช่องไส้นี่ไง กะหล่ำเห็ดหอมหน่อไม้กุ้งหน่อไม้สดกุ้งแห้งเผือกมันแก้วกุ้ยช่าย กล่องละ70 บาท จ้าเรากินเลยนะอันนี้เอาไว้ไหนอะ
วางไว้ตรงนี้
ปุ๊บ ราดน้ำจิ้มสักหน่อยอุ้ย ปุ๊บ
เดี๋ยวหกนะเดี๋ยว
ปุ๊บ เราไม่มีตะเกียบนะคะก็ใช้มือ นี่ มาละ แป้งบางอุ้ย จริงๆมันมี5ไส้นะแต่ด้วยความที่ชอบกินแต่ไส้ผักไงกินไส้อื่นไม่เป็น กินเลยนะคำเดียว อร่อย น้ำจิ้มจะแบบ หวานๆเค็มๆอ่ะ ลดความอ้วนได้ดีมากเพราะว่าแป้งบางมีแต่ผัก เดี๋ยวเราไปกินร้านอื่นกันต่อนะคะแถวนี้แล้วค่ะไป อ๋อ ไป นี่เราก็ถึงแล้วนะคะ จะพาไปกินร้านเผือก มีเผือกหิมะเผือกแบบเค็มหวาน ชื่อร้านว่าเจนี เอา เผือกหิมะหนึ่งค่ะ แล้วก็เอา อันนี้อะไรอะคะ เอาเผือกกรอบหวานอีกถุงหนึ่งค่ะ ไปนะคะเนี่ยอันนี้อร่อยมากหมูแผ่น หนูเอาหมูแผ่นแผ่นหนึ่งค่ะ กินเลยก็ได้ค่ะไม่ต้องอ่อนกินเลย นี่ค่ะ
พอมันเย็นนะมันถึงจะกรอบ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วอย่างแรกเราก็จะมากินนะคะเผือกหิมะ ร้านเจนีเผือกหิมะ ซื้อเผือกหิมะกับเผือกกรอบหวานมา ชิมเลยจ้ะ โอ้ยังร้อนอยู่เลยอะ กรอบหวานเหมือนแบบเคลือบน้ำตาล อันนี้เป็นเผือกกรอบหวาน มีใบต้นหอมด้วย อร่อย หวานหวาน เผือกบางอันนี้คือชอบมากอ่ะ ชอบกินเผือกนี้เลยเนี่ย เหงื่อเต็มเลยจ้ะร้อน อ่ะ น้ำต่อไป เป็นร้าน บางกอกบีเอียง หมูแผ่นอร่อยมากแผ่น20 บาท โอ้ย เขาย่างให้แบบสดๆเลยอ่ะ กรอบ หวานๆเค็มๆในร้านจะมีพวกหมูสวรรค์หมูหยองด้วย แต่หมูกรอบอร่อยมากหมูแผ่น แผ่นที่สุดละ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกินร้านถัดไปเลยว่าจะไปแบบกินไอติมอยู่แถวเนี้ย ค่ะถึงแล้วนะคะ ร้านไอติม รสแรกที่เราจะลองคือเกนไมชะ ชาเขียวเกนไมชะ ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน <laughs> ครั้งแรก
ออกไปทางนี้พอเลยแยกหน่อยซ้ายมือขายเครื่องพระ มันจะมีซอยลาดเข้าไป
หวานหวานนมนม
ซอยอยู่นี่ค่ะ
ก็เหมือนชาเขียวอะ
ว่าขนมเนี่ยมันไปที่ขายเครื่องพระ
อร่อย
แต่เราเลยแค่สี่แยกไปนิดเดียวประมาณ7ห้อง
อ่ะ อันนี้คือโฮจิชะ
ซ้ายมือมีซอกโอเคเข้าไปเลยค่ะส่วนมากลูกค้าเนี่ยมาธุระแถวนี้จอดนะแล้วก็นั่งมุกมี
ชาเขียวโฮจิชะ
นั่งมุกมีเลยค่ะ
อร่อย อันนี้จะออกแบบ ขมๆกว่านิดหน่อยนิดหน่อยนิดเดียว แต่อันนี้จะออกชาเขียวเยอะกว่า อร่อย อันนี้คือนมสด นมสด อร่อย มันออกแบบนมสดกะทิกะทิกะทินิดนึงอ่ะ แต่ไม่หวานมากนะ มารสที่ 4 ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต นี่จ้ะ อร่อย ไม่หวาน ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ อร่อย ค่ะร้านนี้ร้านชื่อว่าณัฐพรไอศกรีมรสไทยนะคะ ร้านก็จะอยู่แถวๆอนามัยเนี่ย เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะ ว่าแบบหลังจากกินเสร็จแล้วว่าจะไป หาที่ถ่ายรูปเพราะว่าแถวเนี้ยสวยที่ถ่ายรูปสวย วันนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการมาเสาชิงช้ามากินแล้วก็มากินอาหารกินไอติม เดี๋ยวคลิปหน้าเตยจะทำอะไรนะคะ หรือว่าไปกินที่ไหนรอติดตามนะคะ บ๊ายบาย